มาของมา
ไหนดูเหงื่อคนไหน
ของ
ดูเหงื่อคนไหน
ไม่ มีอยู่แต่อยู่แต่บนนี้
มีอยู่นี่
มีอะไร
นี่ไงเหงื่ออยู่ใต้คางเลย
ไม่มี รุ่นเหงื่อ น้ำขิงขยับไปอีกขยับ 1 2 3 5 6 7 8 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 9 20 21 22
ไว้นะเช็ดหน้าไปสวยๆข้างหลังน้ำขิงครับข้างหลังปล่อยเท้าขาหลังตรง อย่างนั้นนั่นแหละ
4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9
มามองครูได้ ดีมองบอลสีส้มเลยมองบอลสีส้มเลย กดตัวไปเยอะๆแล้วมองบอลสีส้ม น่าแหละ
โอ้โห ไม่มามาได้
สวยๆปล่อยเท้าสวยๆครับผม
4 5
ข้างหลังด้วยครับข้างหลังด้วย ปล่อยเท้า
4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 5 9 7 7
ปึ๊บ
มันดีออกก่อน ว่าไงนะคุณก็ กูดีๆกับกู 1 2 3 4 5 6 7 8
ยก นั่นแหละไปเลยสิไปเลย
อะไร
ยกไปอีก
อะไรไปเลย
ยกขาไปอีก
เอา
ยัง ห้าครั้ง
2 3 4 5
นั่นแหละ
7 1
เร็วเร็ว
2
ต่อไปพี่วิทย์
3
สู้
4
น้ำขิงเก่งมาก ห้ายังน้ำขิง โอเค
4
ไม่ใช่ก้นขึ้น ตัวขึ้นดิ
7 5 1 6 3 2 3 4 4 5 6 ไป5 ครั้ง6แล้ว อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากน้องพีชค่ะ